สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา 16:20 นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดนะครับ ไปดูที่กล่อง control นะครับ แบตอยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ อุณหภูมิ 36 แล้วก็จากแผง 13.4 ยังชาร์จอยู่นะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ มืดแล้วก็มีลมแรง แต่ว่ายังรับแสง แล้วก็ยังชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเวลากี่โมงนะครับ ไฟมันจะติด ตอนนี้ก็ยังไม่ติด แต่ล่าสุดที่ติดก็คือ 18.45 นะครับ ไฟติด ที่ตัวกล่อง control นะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ทุกอย่างค่าเดิมหมดนะครับ ยกเว้นตรงนี้นะครับ ค่าเดิมจะอยู่ที่ 11 โวลต์นะครับ ผมปรับให้เหลือ 10.5 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 24 นะครับ ผมปรับให้เหลือ 0 นะครับ ก็จะรอดูว่าไฟจะติดช่วงไหนนะครับ แต่ที่ผมสังเกตก็คือช่วงที่หมดแสงนะครับ มืดเลยนะครับ ไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปพระจันทร์นะครับ แล้วก็จากโซลาร์เซลล์นะครับ จะไม่ขึ้นหรือว่าจะชาร์จไม่ได้หรือเปล่า กล่องตัวนี้ก็จะทำงาน ตอนนี้ยัง 13 โวลต์อยู่นะครับ ก็คือยังชาร์จอยู่นะครับ แต่แอมป์น่าจะน้อย ต้องลองเอามิเตอร์มาวัดดูครับยังชาร์จอยู่ที่ 9 โวลต์นะครับ ตอนนี้มืดแล้ว ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 6 โวลต์นะครับ 18.38 นะครับ กระแสไฟจากแผงนะครับอยู่ที่ 6 โวลต์ 6.5 โวลต์นะครับกำลังลดลงเรื่อยๆครับ เริ่มมืดแล้วครับ ไฟติดแล้วนะครับ 18.45 นะครับ เท่าเดิมนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ติดเองที่ 18.45 นะครับ ตัวแผงนะครับชาร์จที่ 0 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 แล้วก็ตรงนี้ขึ้นโหมดดวงจันทร์นะครับ เป็นรูปดวงจันทร์กับดาวนะครับ พระอาทิตย์หายไปแล้ว นี่ครับแผ่นโซลาร์เซลล์ครับ 0 โวลต์นะครับ คือ ตอนนี้รับแสงไม่ได้แล้วมืดแล้วนะครับ สรุปก็คือกล่อง PWM ตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่0นะครับ หลังจากที่ พระอาทิตย์ตกดินไปนะครับ กล่องจะ ตรวจจับได้ว่าแผงไม่ได้ชาร์จเข้าไปที่ตัวกล่องนะครับ ไฟก็จะติดเองนะครับ จากผลการทดลองนะครับ ไฟติดเองที่เวลา 18.45 นะครับ ทั้ง2วัน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีการทำ ตู้เหล็กนะครับ เป็นตู้เบเกอร์นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ